กลับมาอีกครั้งกับรายการจ่าโฟมอินโฟตอนจีบใครดีในเกม Coral Island Part ที่ 4 พบกับผมจ่าโฟมรายงานตัวครับ ห่างหายไปนานเลยนะครับสำหรับซีรีส์จีบใครดี หลังจากที่ part ที่แล้วเราได้มีการพูดถึงหนุ่มๆทั้ง 6 คนที่เราสามารถจีบได้ไปแล้ว และสำหรับ part นี้จ่าจะพาไปรู้จักกับหนุ่มๆอีก 7 คนที่เหลือกัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจ่าโฟม Channel ไว้ด้วยนะครับ หากกดเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มจากเขาคนแรกกันเลย โนอา โนอาเกิดวันที่ 10 ฤดูหนาว อาศัยอยู่ที่ร้านเฟชชั่นชิพที่รู้จักกันในชื่อโรงเตี๊ยม เป็นร้านที่อยู่ริมทะเลทางตะวันออกของเกาะ โนอาเป็นลูกของคุณแม่เบ็ตตี้ ส่วนคุณพ่อนั้นชื่อแฟรงกินผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และโนอายังมีพี่น้องอีก 3 คนได้แก่ อารยา เอ็ดดี้ และแฟรงค์ โนอามักจะอยู่ที่ร้าน คอยช่วยแฟรงค์ในการดูแลร้าน และดูแลคุณแม่เบ็ตตี้อยู่เสมอ แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่รักความอิสระ และเขาจะสนุกสนานไปกับการเดินเล่นเป็นเวลานานๆ เขาชอบพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีประหลาด หรือพวกปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้กับอลิสเพื่อนสนิทของเขาที่รู้จักกันมาตั้งแต่ยังเด็ก และเขาชื่นชอบการดูรายการ Gourmet Gelato Making Show ที่ฉายทางช่อง Game of Cone อีกด้วย โนอาเกิดและเติบโตอยู่บนเกาะโครัลและใช้เวลาแทบทั้งชีวิตอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้เรื่อยมา มีแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆ เท่านั้น ที่เขาได้ออกไปนอกเกาะ นั่นก็คือตอนที่เขาเดินทางไปเรียนมหาวิทยาลัยในเมืองโปเกียว และหลังจากเรียนจบ เขาก็กลับมาดูแลโรงเตี๊ยมที่เกาะแห่งนี้ตามเดิม โนอาอาจจะไม่ใช่ผู้ชายที่มีความกล้าหาญมากนัก แต่เขาเป็นคนตลก และชอบพูดในสิ่งที่เขาสนใจ นั่นทำให้เขาสนิทสนมกับอลิสเป็นพิเศษ เนื่องจากมีความชอบที่เหมือนกันทำให้ใครที่จีบอลิสก็มักจะเหม็นขี้หน้าเพราะหนุ่มผิวเข้มคนนี้เสมอ และไม่ว่าเขาหรือเธอจะแต่งงานไปแล้ว พวกเขาก็ยังจะกลับมาพบกัน และพูดคุยเรื่องปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้อยู่ด้วยกันเสมอในฐานะเพื่อนสนิท ละมั้งนะ คนต่อมา พาโบล พาโบลเกิดวันที่ 27 ฤดูใบไม้ผลิ อาศัยอยู่ที่ร้านตีเหล็กทางเหนือของเมือง พาโบลมาจากครอบครัวซานเชส โดยมีพี่น้องอีก2คนได้แก่ อันโตนิโอ ผู้เป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าไวท์ฟลาเมงโก และลาฟาเอล ผู้ที่ทำงานเป็นช่างตีเหล็กประจำเมืองแบบเดียวกับพาโบล และยังมีหลานสาวชื่อวาเลนติน่า ซึ่งเป็นลูกของอันโตนิโอกับซุกี้นั่นเอง พาโบลมักจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าเสมอ เขาเป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใส อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีกินมีใช้จากการรับเปิดกล่องกาชาจากผู้เล่นอย่างเราๆก็เป็นได้ และด้วยบุคลิกที่เข้าถึงง่ายแบบนี้มีความปากหวานบ้างบางครั้งทำให้อันโตนิโอยกย่องให้พาโบ เป็นเหมือนคาสโนวาประจำครอบครัวซานเชสเลยทีเดียว ซึ่งพาโบนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกและพร้อมที่จะลงหลักปักฐานกับใครสักคนเมื่อเขาได้พบกับคนที่ใช่ในเวลาที่พาโบลว่างจากการถลุงแร่ที่ร้านตีเหล็กแล้ว เราก็มักจะพบเขาได้ทั่วเมือง ไปทำความสะอาดสุสานบ้างไปดื่มเล็กๆน้อยๆที่โรงเตี๊ยมบ้างแต่ก็ไม่ค่อยพบเขาที่ชายหาดเท่าไหร่นักเพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบชายหาดเนื่องจากไม่ชอบเวลาที่ทรายเข้ามาอยู่ในรองเท้าของเขาพาโบลมักจะเป็นที่รักของชาวเมืองเนื่องจากเป็นช่างตีเหล็กที่มีเสน่ห์เราสามารถพบเขาได้ที่โรงเตี๊ยมในตอนเย็นจิบเครื่องดื่มพร้อมกับเล่นพูลกับเพื่อนๆไปด้วยใครที่ชอบพ่อหนุ่ม friendly ขี้เล่นมีเสน่ห์ต้องพาโบลคนนี้เลย ราฟาเอล ราฟาเอลเกิดวันที่ 4 ฤดูใบไม้ร่วงอาศัยอยู่ที่ร้านตีเหล็กเช่นเดียวกับพาโบลและก็เป็นช่างตีเหล็กประจำเมืองร่วมกับพาโบลคอยผลัดเปลี่ยนเวรกันดูแลและทำงานในร้านแต่บุคลิกของทั้งสองหนุ่มนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ราฟาเอลเป็นคนเงียบๆและค่อนข้างจะเก็บตัวมากเขาเคยชินกับการอยู่คนเดียวเพราะในอดีตเขาชอบถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังในความเงียบแม้ว่าเขาจะเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวดูเงียบๆเข้าสังคมไม่ค่อยเก่งแต่เขาก็มักจะเป็นมิตรและให้ความเคารพต่อใครก็ตามที่เขาบังเอิญพบเจอด้วยเสมอเพราะจริงๆแล้วราฟาเอลนั้นเป็นหนุ่มเรียบร้อยมารยาทดีและสงวนท่าทีกับผู้อื่นซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างจากพี่ชายของเขาโดยปกติแล้วเวลาว่างๆราฟาเอลก็มักจะอยู่ที่บ้านจะออกไปข้างนอกบ้านก็แค่ไปทำความสะอาดสุสานซึ่งตั้งอยู่ติดกับร้านตีเหล็กนั่นเองใครที่ชอบหนุ่มเรียบร้อยพูดน้อยแต่หุ่นล่ำบึกต้องพี่ราฟาเอลคนนี้เลย ราด ราดเกิดวันที่ 2 ฤดูหนาวเช่าอาศัยอยู่ที่โรงแรมคอรัลอินแวบแรกที่เห็นการออกแบบของพ่อหนุ่มคนนี้ก็แทบจะรู้เลยนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ราชเป็นเจ้าของร้านกาแฟกลางแจ้งเล็กๆที่อยู่หน้าโรงเตี๊ยมกลางเมืองสตาร์เลตทาวน์ และตัวเขาเองก็เป็นบาริสต้าอยู่ที่ร้านด้วยเช่นกัน ประวัติของราชนั้นไม่ค่อยปรากฏมากนัก รู้แค่เพียงว่าเขาเป็นหนุ่มมาเซอร์ที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเวลาว่างก็มักจะทานอาหารหรือนั่งผิงไฟพักผ่อนในโรงแรมโคโลอินที่เขาอยู่อาศัยนั่นเอง หรือบางทีก็นอนอ่านหนังสือใต้ต้นไม้ชิวๆรับลมรับแสงแดดเขาเป็นหนุ่มเซอร์ติดดินที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายอย่างมากเลยทีเดียว แต่ถึงเวลาทำงานเขาก็มีความจริงจังและตั้งใจเป็นอย่างมากเขามุ่งมั่นตั้งใจทำร้านราจาคอฟฟี่ของเขาให้ประสบความสำเร็จให้ได้ โดยในเหตุการณ์ความรักเราจะได้เห็นว่าเขาตั้งใจทำร้านกาแฟของเขาให้ประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ใครที่อยากรู้เรื่องราวต่อต้องลองพิจิตใจพ่อหนุ่มมาเซอร์คนนี้แล้วล่ะครับ สุริยะ สุริยะเกิดวันที่ 25 ฤดูใบไม้ร่วง อาศัยอยู่ร่วมกับโจโกและดินดาที่ร้านช่างไม้บริเวณเนินเขาทางเหนือของฟาร์มเรา สุริยะเป็นหลานของโจโกและดินดาที่มีศักดิ์เป็นลุงกับป้า และมีลูกพี่ลูกน้องชื่อน้องอาชีซึ่งเป็นลูกของโจโกกับดินดานั่นเอง สุริยะก็เพิ่งย้ายเข้ามาที่เกาะโครัลแห่งนี้ได้ไม่นานนัก หรือจะเรียกว่ามาพร้อมๆกับผู้เล่นอย่างเราๆเลยก็ได้ เนื่องจากเขาเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัย หลังจากที่เขาทำวิทยานิพนธ์ส่งอาจารย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่นั่นทำให้เขาเข้าใจว่าการที่จบปริญญามาอย่างสวยหรูนั้น ไม่ได้รับประกันว่าเขาจะหางานทำได้ ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลที่จะรับโอกาสในการเข้าร่วมโครงการวิจัยที่แลบวิทยาศาสตร์ทางทะเล เมื่ออาจารย์หลิงชวนสุริยะมาทำวิจัยด้วยกัน นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้สุริยะเก็บข้าวเก็บของย้ายสำมะโนครัวมาอยู่กับลุงป้าของเขาที่เกาะแห่งนี้ เขามีความสุขอย่างมากกับอาชีพนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลฝึกหัด โดยเขาจะไปทำงานที่ห้องทดลองในวันธรรมดา และในเวลาว่างก็มักจะไปนั่งเล่นที่ไร่องุ่นกับลุก หรือไม่ก็ไปพักผ่อนริมชายหาด ใครที่ชอบพ่อหนุ่มเด็กจบใหม่หัวใจนักวิทย์ต้องสุริยะคนนี้เลย Theo เกิดวันที่ 11 ฤดูใบไม้ร่วง อาศัยอยู่ร่วมกับจิมผู้เป็นพ่อและลิลลี่ผู้เป็นน้องสาว อยู่ที่บ้านของจิมใกล้กับทะเลสาบ Theo เป็นชาวประมงท้องถิ่น เขามักจะตกปลาให้กับจิมพ่อของเขา ซึ่งทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ร้านกระท่อมริมชายหาดของซันนี่ และในช่วงสุดสัปดาห์ เขาก็มักจะหาเงินโดยการแสดงดนตรีสดเล่นกีตาร์ร้องเพลงที่โรงเตี๊ยม ซึ่งตัวเขานั้นไม่ได้มีเสียงร้องที่ไพเราะมากเท่าไหร่นัก แต่นั่นอาจจะไม่จำเป็นมากสำหรับเขา เพราะ Theo มีจิตวิญญาณของศิลปินอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อเขาได้ทำการแสดงแล้ว ก็มักจะทำออกมาได้ดีเสมอๆ แม้ Theo จะเป็นนักดนตรีในร้านเหล้า แต่เขาก็ไม่ชอบดื่ม เขาชอบเข้าร่วมเทศกาลต่างๆ ชอบทำกิจกรรมสันทนาการ ชอบการตั้งแคมป์ ชอบทำอาหารกลางแจ้ง แต่สิ่งที่เขาเกลียดคือการเดินทางไกลๆเป็นเวลานานๆ ใครที่ชอบหนุ่มศิลปิน นักดนตรีซิกแพคแน่นๆ ต้อง Theo คนนี้เลย คนสุดท้าย Wakuu เกิดวันที่ 8 ฤดูหนาว อาศัยอยู่ที่หอดูดาวทางเหนือของเกาะ Wakuu เป็นลูกของคุณพ่อวาตารุ ซึ่งเป็นกัปตันเรือ และเป็นคนที่ขับเรือมาส่งเรายังเกาะแห่งนี้ตอนเริ่มเกมนั่นเอง Wakuu เป็นนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ในระหว่างสัปดาห์เขาจะทำงานอยู่ที่หอดูดาว และในช่วงสุดสัปดาห์เขาจะไปประจำที่ประภาคารที่พ่อของเขาอยู่อาศัยนั่นเอง Wakuu เป็นเพื่อนกับเชอเอม และในวันธรรมดาทั้งคู่ก็อยู่อาศัยร่วมกันที่หอดูดาว เขาสนใจเกี่ยวกับดาราศาสตร์ตั้งแต่เด็กและเรียนจบทางด้านนี้มาโดยเฉพาะ เราจึงมักจะเห็นเขาคอยส่องกล้องดูดาวอยู่เสมอ และในตอนกลางวันก็มักจะนั่งเขียนงานวิจัยในสิ่งที่เขาค้นคว้าหรือค้นพบได้จากการส่องกล้องที่หอดูดาวนั่นเอง ของชอบของ Wakuu คือปลาแซลมอน มีความเป็นไปได้ว่าในวัยเด็ก คุณพ่อวาตารุมักจะหาปลาเนื้อส้มนี้ให้กับ Wakuu กินเป็นประจำ ใครที่ชอบพ่อหนุ่มสไตล์เกาหลี ดีกรีนักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ ต้อง Wakuu คนนี้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์จีบใครดีในเกม Coral Island ทั้ง 4 part รวมทั้งสิ้น 25 คน แบ่งเป็นหญิงสาว 12 คนใน part 1 และ 2 และชายหนุ่มอีก 13 คนใน part 3 และ 4 นั่นเอง ใครที่ยังไม่ได้รับชม part อื่นๆที่ว่ามา สามารถกดที่ตัว i ด้านขวาบน หรือกดจากคำอธิบายใต้คลิปเพื่อกลับไปรับชมได้นะครับ และก็เหมือนเดิมครับ จะนำข้อมูลมาจากเว็บ coralislands.fandom.com มาแปลและเรียบเรียงให้ย่อยง่ายฟังง่ายอีกทีนะครับ หากแปลตรงไหนผิดพลาดยังไง หรือใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ให้ข้อมูลกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ ใน part ต่อไปจะเป็น part พิเศษที่จะมาพูดถึงเหล่าเงือก merfolk กัน มาดูว่าโลกใต้ท้องทะเลเป็นยังไง และเราสามารถจีบใครได้บ้าง ถ้าผู้พัฒนาอัปเดตเกมให้เราสามารถกระชับความสัมพันธ์กับเหล่าเงือกได้แล้ว เจอกันกับคลิปนี้แน่นอนครับ ใครอยากดูฝากคอมเมนต์ แล้วก็กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้จ่าโฟมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คอนเทนต์หน้า สวัสดีครับ